ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by มาโน่โปกิ้งสไตล์ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงคืนวันนี้ สถิติทีมชาติไทยบุกถิ่นบูกิตจาริลห้าครั้งหลังสุดเป็นยังไง โดยกันนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่โบกิ้งมีคิวทำศึกสำคัญด้วยการบุกไปเยือนถิ่นบูกิตจาริลพบกับทางทีมชาติมาเลเซียภายใต้การนำทัพของกุนซือเกาหลีใต้คิมพันกอนเล็กแรกวันที่เจ็ดมกราคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี ช่อง สามสิบ แต่รู้หรือไม่นะว่าช่องช่วง สิบ ปีหลังสุดนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้เลยแม้แต่เกมเดียวโดยเฉพาะเกมที่บุกไปเยือนสนามบูกิตจาริลที่ประเทศมาเลเซียทั้ง ห้า ครั้งหลังสุดในครั้งนี้โดยทีมชาติไทยนั้นไม่สามารถเอาชนะมาเลเซียได้เลยด้วยผลแพ้ไปถึง สาม เสมอไปเพียง สอง ซึ่งสถิติทีมชาติไทยบุกไปเยือนมาเลเซียที่สนามบูกิตจาริลมีดังต่อไปนี้ เริ่มจากที่บุกไปแพ้ สองต่อหนึ่ง ชิงแชมป์อาเซียน สองพันสี่ บุกเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบสอง บุกไปแพ้ สามต่อสอง ชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบสี่ บุกเสมอ ศูนย์ต่อศูนย์ ชิงแชมป์อาเซียน สองพันสิบแปด และก็บุกไปแพ้ สองต่อหนึ่ง ฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ผ่านมา เป็นว่างานนี้นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะสถิติก่อนที่จะเตะกันในช่วง วันสัปดาห์นี้ ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรวันเสาร์นี้เตรียมพบกันครับก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์พวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ Consa เปิด สี่ในสิบ เหตุการณ์สำคัญของนักเตะไทยในปี สองพันยี่สิบสอง โดยการที่ทางสโมสรฮอกไกโดคอนเซสโปโลโพสต์ถึง สิบ เหตุการณ์สำคัญในปี สองพันยี่สิบสอง โดย สี่ในสิบ ก็คือเหตุการณ์ของนักเตะไทยบนเวทีญี่ปุ่นซึ่งเปิดต้นปีด้วยการรำลึกนะฮะ สิบ เหตุการณ์สำคัญในปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มจากที่ หนึ่ง นะครับผมกล่าวอำลาชนาธิปก่อนจะเปิดฤดูกาลใหม่ สองพันยี่สิบสอง ต่อมา สอง การเซ็นสัญญากับทางสุภโชคสารชาติกลางปี สองพันยี่สิบสอง สาม ชัยชนะนัดที่ หนึ่งร้อย ในเจลีกวัน นัดที่พบกับทางนาโกย่าแกรมปัส สี่ มิไฮโรเปโตวิชคุมทีมครบ ห้าร้อย เกมในศึกเจลีกอย่างเป็นทางการพร้อมขึ้นแท่นกุนซือต่างชาติที่มีสถิติในการคุมทีมมากที่สุดในปัจจุบัน ห้า ฮิโรกิ มิยาสวะ ลงสนามครบ สองร้อย นัดในศึกเจลีกวัน พบกับทางซากานโตสึ หก ชินโซโคโรกิ ยิงประตูที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ในเจลีกวัน นัดที่พบกับทางซากานโตสึทำให้ขึ้นแท่นเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาล อันดับสองของเจลีกวันในครั้งนี้ เจ็ด การปะทะที่ดุเดือดและก็แซงชนะคาวาซากิฟรอนตาเล่ สี่ ประตูต่อ สาม แปด เซนกูชุงยองผู้รักษาประตูชาวเกาหลีใต้กลับมาร่วมทีมอีกครั้งในฤดูกาลหน้า เก้า ฮอกไกโดคอนเซสโปโรมาแข่งอาเซียนชาเลนจ์ที่ไทยและก็ไทยดาร์บี้แมตช์เป็นครั้งแรกและก็สิบนะฮะสุภโชคสารชาติยิงประตูแรกที่ไทยในศึกเอเชียนชาเลนจ์ในครั้งนี้ นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่าจะเป็นเช่นไรอนาคตของสุภโชคสารชาติในครั้งนี้ว่าจะได้ลงเล่นฉี่ไหม เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ FBRK เปิดคะแนน FIFA Ranking โลกล่าสุดหลังทีมชาติไทยผ่านไปถึงสี่นัดศึก เอ เอฟ เอฟ คัพในครั้งนี้ โดยการที่ผ่านไปแล้วสี่นัดสำหรับทางทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่โปกิ้งในการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Mitsubishi Electric Cup สองพันยี่สิบสอง ด้วยผลงานถล่มคู่แข่งไปสองนัดแรกเอาชนะบรูไนไป ห้าต่อศูนย์ และก็เอาชนะไปถึง สี่ต่อศูนย์ ก่อนจะไปตามตีเสมอกับทางอินโดนีเซียที่เกราโลบุรุงกาโน หนึ่งต่อหนึ่ง และมาปิดท้ายประแบ่งกลุ่มอัดกัมพูชาไปถึง สามต่อหนึ่ง ซึ่งการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Cup สองพันยี่สิบสอง ได้มีการรับรองจากทางสมาพันธ์ฟุตบอลฟีฟ่าให้เป็นการแข่งขันที่มีการคิดคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกซึ่งล่าสุดนั้นฟุตบอลแรงกิ้งได้เปิดอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งโลกล่าสุดหลังทีมชาติไทยผ่านไปสี่นัดในศึก เอ เอฟ เอฟ Cup ในครั้งนี้ปรากฏว่าทีมชาติไทยมีแต้มรวมพุ่งขึ้นมาบวก สามจุดศูนย์สี่ คะแนนแต่ก็ยังคงรั้งอันดับที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดของโลกเหมือนเดิมซึ่งหากทัพช้างศึกสามารถเก็บชัยชนะสองนัดที่จะพบกับทางมาเลเซียในรอบรองชนะเลิศและก็ลุ้นให้ได้เจอกับทางเวียดนามที่ปัจจุบันรั้งอันดับที่เก้าสิบหกของโลกในรอบชิงชนะเลิศหากทีมชาติไทยสามารถเก็บชัยชนะเหนือเวียดนามได้ทั้งสองนัดอาจจะทำให้ทีมชาติไทยอันดับพุ่งขึ้นไปถึงอันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดของโลกในครั้งนี้ก็เป็นได้ สำหรับทางโปรแกรมนัดต่อไปมาโน่โปกิ้งนั้นมีคิวนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปเยือนถิ่นมาเลเซียที่บูกิตจาริลประเทศมาเลเซียวันที่เจ็ดมกราคมนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก้าวร่วมเชียร์กันได้เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ หลังลิ้วดวลอินโดปาร์คฮังซอพูดถึงรถบัสทีมชาติไทย โดยทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของโค้ชปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องหลังถล่มเอาชนะเมียนมาไป สามต่อศูนย์ คว้าแชมป์กลุ่ม บี รีบรอบรองไปเจอกับทางอินโดนีเซียของชินแตยังโดยหลังเกมดังกล่าวโค้ชปาร์คกุนซือชาวเกาหลีใต้เนี่ยลั่นตั้งแต่เป็นโค้ชเวียดนามมาแล้วว่ายังไม่แพ้ให้กับทางอินโดนีเซียแม้แต่นัดเดียวและจะบุกไปเอาชนะอินโดนีเซียให้จงได้แต่สิ่งหนึ่งที่โค้ชปาร์คเปิดเผยก็คือที่น่ากังวลใจนะฮะคือความปลอดภัยเมื่อเวียดนามต้องไปเยือนเกโรบรุงกาโนสามรังเหย้าของอินโดนีเซียในครั้งนี้ซึ่งรถบัสของทีมชาติไทยที่พาพวกเขาเดินทางไปยังสนามโดนแฟนบอลจำนวนหนึ่งที่นั่นรุมล้อมและรถบัสทีมชาติไทยถูกทุบด้วยของแข็งจนกระจกร้าวซึ่งทางโค้ชปาร์คยังคงกลัวนะว่าจะไม่ปลอดภัยในการเดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้ สุดท้ายโค้ชปาร์คฮังซอนะฮะได้กล่าวในการเผชิญหน้ากับอินโดนีเซียด้วยว่าการต้องออกนอกบ้านแน่นอนว่าต้องมีความกดดันอยู่แล้วแต่ผมเชื่อเสมอว่านักเตะมีความสามารถและก็ประสบการณ์มากพอที่จะรับมือและก็เอาชนะได้อย่างไรก็ตามฐานะโค้ชผมก็ต้องบอกนักเตะเช่นเดียวกันผมสั่งสอนพวกเขาอย่าตื่นเต้นจนเกินไปแต่ให้เล่นอย่างใจเย็นนะนะนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเดี๋ยวเจอแฟนบอลของอินโดเข้าไปนะผมตื่นสนามอย่างแน่นอนนะฮะเวียดนามในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังพ่ายเจอทีมชาติไทยรอบรองชนะเลิศในศึก เอ เอฟ เอฟ คัพ เดี๋ยวกันนี้เรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามกันดีกว่าว่าจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากคอมเมนต์ที่หนึ่งกันก่อนกันแล้วกันน่าเสียดายที่เวียดนามไม่ได้พบกับทางทีมชาติไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าไทยกับทางเวียดนามจะเจอกันรอบชิงชนะเลิศนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามไม่ได้พบกับไทยในนัดชิง เอ เอฟ เอฟ มานานแล้วครั้งนี้ทำเพื่อเพิ่มความคิดถึงได้ไหม คอมเมนต์ต่อมาไทยแกร่งกว่าอินโดซะอีกทำไมไม่เลือกทีมอ่อนแต่เลือกทีมแกร่งใครจะบ้าเลือกไทยคอมเมนต์ต่อมาถึงจะพบกันตอนไหนไทยก็แพ้เวียดนามอยู่ดีคอมเมนต์ต่อมาถ้าไทยตกรอบคงเสียใจเป็นอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมาดีแล้วเจอกับทางอินโดนีเซียเพราะอินโดนีเซียเนี่ยง่ายกว่าไทยนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามไทยแลนด์ในช่วงสิบปีที่ผ่านมานั่นคือคำตอบจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามจำเป็นต้องแสดงศักยภาพที่แท้จริงไม่ได้หลบพ้นพบไทยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าไทยจะไม่แพ้มาเลเซียตกรอบซะก่อนนะ คอมเมนต์ต่อมาไทยจะสามารถเข้ารอบในชิงชนะเลิศพบกับทางเวียดนามที่รออยู่ได้หรือไม่ คอมเมนต์ต่อมาหากไทยพบกับทางเวียดนามตอนนี้พวกเขาจะหยุดที่รอบรองชนะเลิศนะ คอมเมนต์ต่อมาไม่มีชนาธิปไทยแลนด์ยากลำบากอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาพวกเขากลัวจะแพ้เวียดนามในรอบรองชนะเลิศยังไง คอมเมนต์ต่อมาต่อให้เป็นธีรศิลป์แดงดาก็ยากที่จะทำประตูที่บูกิตจาริลได้ คอมเมนต์ต่อมาไทยแลนด์ชุดนี้เจอมาเลเซียหรือเวียดนามอาจจะพบกับความพ่ายแพ้ก็เป็นได้ คอมเมนต์ต่อมาคงจะได้พบกันในรอบชิงชนะเลิศนะไทยแลนด์ นะผมเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามบอกว่าถ้าเจอไทยนะผมงานนี้สบายมากๆเลยและจะทำให้เวียดนามได้เป็นแชมป์ผมว่างานนี้ต้องรอดูที่ผลงานกันละกันว่าจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือไม่ เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ ทีมไทยลีกจ่อคว้ากาเดนาซิหอกอาร์เจนตินาจากทางเคลีกสองโดยมีการรายงานเผยได้ว่าทีมในศึกวอลเลย์บอลไทยลีกทีมหนึ่งกำลังจะได้ตัวฟิลิปกาเดนาซิหัวหอกชาวอาร์เจนตินาจากสโมสรโซอีแลนทีมในศึกเคลีกสองเกาหลีใต้ร่วมทีมในเลกที่สองคาดกันรอเปิดตัวเร็ววันนี้โดยศูนย์หน้าในวัย สามสิบ ปีรายนี้เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรลงเล่นกับทางโซอีแลนในลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ไปทั้งหมด สามสิบสาม นัดยิงไปทั้งหมด สิบ ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์มีส่วนพาทีมจบอันดับ เจ็ด ของตารางคะแนนลีกรองของเกาหลีใต้ก่อนที่ล่าสุดนั้นจะมีการรายงานเผยนะว่าเจ้าตัวได้เซ็นสัญญาร่วมทีมในไทยลีกทีมหนึ่งเป็นเวลาหนึ่งปีคาดรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้ สำหรับทางฟิลิปกาเดนาซินะฮะเคยผ่านการค้าแข้งมาแล้วทั้งแอสโซซิเคาแอตเลติกฟลามิงโกจากบราซิล คอราเมสแอตเลติโกคลับจากอาร์เจนตินาคลับแอตเลติโกไมซ์จากทางอาร์เจนตินาโบเดออาร์โดเกจากทางอาร์เจนตินาคลับแอตเลติโกอาวาริโดจากทางอาร์เจนตินาแอตเลติโกปารานาจากทางอาร์เจนตินาและก็โซอีแลนด์จากทางเกาหลีใต้ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ